สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คุณครูเพชรีสิงห์กำแพงหรือครูจ้านะคะ เป็นครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่สี่พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ สามสิบแปด แล้วนะคะ ที่เรามาพบกัน ในสัปดาห์นี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ตามแผนการจัดประสบการณ์ หน่วยวันมาฆบูชาค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหากัน ครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมกันค่ะ
มาฆะมาฆบูชาถือกันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงามวันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกัน จาตุรงคสันนิบาตวันประหลาดมหัศจรรย์พระอรหันต์มาประชุมกันพันสองร้อยห้าสิบองค์พันสองร้อยห้าสิบองค์ มาฆะมาฆบูชาถือกันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงามวันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกันจาตุรงคสันนิบาตวันประหลาดมหัศจรรย์พระอรหันต์มาประชุมกันพันสองร้อยห้าสิบองค์พันสองร้อยห้าสิบองค์
เด็กๆก็ฟังเพลงจบไปแล้วนะคะ ต่อไปเราไปเรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับวันสำคัญของวันมาฆบูชากันนะคะ ความหมายและความสำคัญของวันมาฆบูชา ความหมายของวันมาฆบูชา วันมาฆบูชาหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนมาฆะ คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนะคะ เนื่องในวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์ ความสำคัญของวันมาฆบูชา วันมาฆบูชาเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม มีเหตุการณ์อัศจรรย์ที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยไม่ได้นัดหมายกัน และพระสงฆ์เหล่านั้นล้วนเป็นพระอรหันต์ และเป็นพระสงฆ์ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า ซึ่งในวันนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ประกอบสำคัญสี่ประการ เราจึงเรียกวันนี้ว่าวันจาตุรงคสันนิบาตค่ะ ต่อไปเราไปดูกิจกรรมที่ควรจะทำในวันมาฆบูชากันนะคะ กิจกรรมที่เราควรจะทำในวันมาฆบูชานะคะนั่นก็คือการทำบุญตักบาตร การฟังเทศน์ฟังธรรม การปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเรานะคะ การถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์ การนั่งสมาธิเพื่อทำจิตใจให้สงบ สุดท้ายนะคะก็เป็นการเวียนเทียนค่ะ เอ๊ะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าการเวียนเทียนหมายถึงอะไร คุณครูจะพาไปรู้จักนะคะ การเวียนเทียนก็หมายถึงการเดินรอบปูชนียสถานที่สำคัญนะคะ อย่างเช่น พระอุโบสถ วิหาร พระพุทธรูปนะคะ เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ในวันสำคัญทางศาสนา โดยมีเครื่องสักการะก็คือ ดอกไม้ ธูป แล้วก็เทียนนะคะ ถือไว้ในมือแล้วก็เดินเวียนอยู่สามรอบค่ะ
เราก็ได้เรียนรู้เนื้อหาจบกันไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเราเป็นชาวพุทธนะคะ เมื่อถึงวันสำคัญทางศาสนา อย่างเช่นวันมาฆบูชาอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆก็ควรจะชวนคุณพ่อคุณแม่ไปทำบุญที่วัดกันนะคะ แล้วกลางคืนก็จะมีพิธีเวียนเทียนด้วย แต่อย่าลืมอีกอีกอย่างนะคะ เมื่อเราไปเนี่ยเราก็ควรจะดูแลรักษาความปลอดภัยของตัวเองนะคะ โดยการใส่แมสแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็ฝากไว้เท่านี้ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วเราพบกันใหม่ค่ะ